ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
เขมรอ่วมทั้งประเทศค่ะโดนภาษีนำเข้าสหรัฐ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในอาเซียน เจรจาสามครั้งวืดเจ๊งนับแสนล้านค่ะ งานนี้เขมรอ่วมทั้งประเทศค่ะโดนภาษีนำเข้าสหรัฐ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นับถอยหลังอีก ห้า วันสูงสุดในอาเซียน เจรจาสามครั้งวืดค่ะเจ๊งนับแสนล้าน จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมีรายงานว่าหน่วยงานโฆษกของรัฐบาลกัมพูชาได้รายงานผลการเจรจาเรื่องภาษีค่ะรอบที่ สาม ระหว่างกัมพูชาและสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ณ สภาเพื่อการพัฒนากัมพูชาค่ะโดยมีรองนายกรัฐมนตรีและรองประธานคนที่หนึ่งของสภาเพื่อการพัฒนากัมพูชาพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้นำฝ่ายกัมพูชาค่ะขณะที่ฝ่ายสหรัฐอเมริกาค่ะได้เข้าร่วมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะซึ่งในการประชุมครั้งนี้ค่ะทั้งสองฝ่ายได้แสดงความชื่นชมต่อความคืบหน้าเชิงบวกจากการเจรจาในรอบที่ผ่านมาค่ะและก็ตกลงที่จะส่งข้อเสนอเพิ่มเติมพร้อมยืนยันการพร้อมในการเจรจาในรอบถัดไปโดยมีเป้าหมายร่วมกันในการแสวงหาข้อสรุปที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศค่ะซึ่งความเห็นของสำนักงานนะคะก็บอกว่ารัฐบาลกัมพูชาค่ะมีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการเจรจากับสหรัฐเรื่องภาษีศุลกากรซึ่งล่าสุดค่ะเป็นการเจรจาครั้งที่สามแล้วนะคะแล้วก็คาดว่ารัฐบาลกัมพูชาค่ะพยายามเร่งให้บรรลุข้อตกลงการค้ากับสหรัฐก่อนที่มาตรการระงับการเก็บภาษี เก้าสิบ วันจะสิ้นสุดลงในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้นะคะสองค่ะที่ผ่านมาสหรัฐเป็นตลาดส่งออกสำคัญของกัมพูชาค่ะความคืบหน้าในการเจรจาอาจส่งผลเชิงบวกค่ะต่อการค้าระหว่างประเทศอย่างไรก็ตามค่ะผู้ประกอบการไทยที่มีฐานการผลิตในกัมพูชาโดยเฉพาะในภาคสิ่งทอนะคะควรติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดค่ะพร้อมประเมินความเสี่ยงและกระจายความเสี่ยงโดยพิจารณาการส่งออกไปยังประเทศอื่นๆเช่นไทยลาวและเวียดนามค่ะเพื่อลดการพึ่งพาตลาดเดียวค่ะสาม ข้อมูลจากกรมศุลกากรและสรรพสามิตกัมพูชาระบุว่าในช่วง ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมนะฮะมูลค่าการค้าระหว่างกัมพูชาและสหรัฐอยู่ที่ สี่จุดสี่เจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะซึ่งกัมพูชาเองค่ะส่งออกคิดเป็นมูลค่า สี่จุดสามห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะขณะที่การนำเข้าจากสหรัฐอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ค่ะส่งผลให้สหรัฐขาดดุลการค้า สี่จุดสองสาม พันล้านดอลลาร์ค่ะสี่ค่ะในช่วง ห้า เดือนแรกของ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสหรัฐได้นำเข้าสินค้าเสื้อผ้าและเครื่องประดับจากผ้าเย็บด้วยเข็มมากที่สุดจากกัมพูชามูลค่า เก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่สาม ล้านดอลลาร์ค่ะรองลงมาคือสินค้าประเภทเครื่องหนังขนสัตว์อุปกรณ์เดินทางและกระเป๋าค่ะมูลค่า หกร้อย สี่สิบห้าจุดหนึ่งแปด ล้านดอลลาร์ค่ะ ขณะที่หมวดอื่นๆค่ะรวมทั้งสิ้น สองจุดเจ็ดสี่ พันล้านดอลลาร์ค่ะ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาก็มีรายงานว่านายกฮุนมาเนตของกัมพูชาค่ะได้ส่งจดหมายถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาค่ะเสนอลดภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐค่ะจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยให้เหตุผลว่าเพื่อทำตามเจตนารมณ์ของการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าทวิภาคีของสองประเทศในจดหมายดังกล่าวค่ะมีหัวข้อชัดเจนนะบอกว่าขอเจรจาเรื่องการบังคับใช้มาตรการภาษีสินค้าส่งออกของกัมพูชาค่ะมีเนื้อหาระบุบอกว่าเรียนท่านประธานาธิบดีที่เคารพเพื่อตอบสนองต่อประกาศล่าสุดของท่านเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีการกำหนดอัตราภาษี สี่สิบเก้า กับสินค้ากัมพูชาตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัมพูชาขอเสนอที่จะเจรจากับรัฐบาลของท่านในช่วงเวลาที่สะดวกที่สุดและประสงค์จะขอให้รัฐบาลของท่านพิจารณาเลื่อนการบังคับใช้ภาษีดังกล่าวออกไปข้าพเจ้าขอเรียนให้ท่านประธานาธิบดีที่เคารพทราบว่าอัตราภาษีสูงสุดของกัมพูชาในในขณะนี้อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการแสดงความสุจริตและเจตนารมณ์ของการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าทวิภาคีของเรากัมพูชามุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการนำเข้าผลิตภัณฑ์จากสหรัฐโดยลดอัตราภาษีทันทีสำหรับสินค้า สิบเก้า หมวดหมู่จากอัตราภาษีสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งในการนี้ข้าพเจ้าได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของข้าพเจ้าประสานงานกับผู้แทนการค้าของสหรัฐแล้วค่ะซึ่งกัมพูชาค่ะยังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการมีส่วนร่วมในการเจรจาที่จะสร้างสรรค์และมีประสิทธิผลกับรัฐบาลสหรัฐเพื่อกระชับการค้าทวิภาคีของเราให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเพื่อให้ทั้งสองชาติและประชาชนได้รับประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมจากความสัมพันธ์ทางการค้าที่สำคัญเหล่านี้โปรดรับความเชื่อมั่นในความเคารพอย่างสูงสุดของข้าพเจ้าด้วยนะท่านประธานาธิบดีที่เคารพนะซึ่งจดหมายดังกล่าวของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตค่ะก็มีหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะได้กำหนดภาษีสินค้าจากกัมพูชาถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะสูงสุดในอาเซียนเลยนะคะแล้วก็การยื่นข้อเสนอที่รวดเร็วแล้วก็เป็นรูปธรรมครั้งนี้ของกัมพูชาสะท้อนถึงความพยายามอย่างยิ่งที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบจากกำแพงภาษีนี้ค่ะซึ่งทีมข่าว เดอะคริติค ค่ะได้ไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมค่ะก็พบว่าสหรัฐอเมริกาค่ะยังคงเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดสำหรับกัมพูชาค่ะแต่ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับมูลค่าการนำเข้าสินค้าจากกัมพูชาโดยสหรัฐยังไม่ชัดเจนโดยมีการระบุว่าในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะการนำเข้าสินค้านะจากกัมพูชาของสหรัฐมีมูลค่าประมาณ สี่จุดสองสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะก็คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสองล้านสามแสนห้าหมื่นบาทค่ะลดลง แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะข้อมูลนี้ก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและนโยบายทางการค้านั่นเองค่ะซึ่งสหรัฐค่ะก็เป็นตลาดส่งออกที่สำคัญสำหรับกัมพูชาค่ะโดยมีสินค้าส่งออกหลักก็คือเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มกระเป๋าเดินทางและก็รองเท้านั่นเองค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ